ครับสวัสดีครับพ้อกันอีกเช่นเคยครับกับหนุ่มอีสานบ้านเฮาแล้วก็แม่น้องขวัญเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ขึ้นดอยเก่าเนาะแม่น้องขวัญครับเป็นดอยที่เคยมาอู้ตะหลายมื้อแล้วแม่น้องขวัญครับ
จ้ะ บ่ได้มาโดนหรอก
แม่นครับบ่ได้ขึ้นดอยนี่อู้ เป็นสิบมื้อแล้วเนาะแม่น้องขวัญ
จ้า
ครับครับมื้อนี้ก็เลยมาเข้ามาซองเบิ่งพี่น้องครับสิหมานบ่จังได๋ก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องครับ ว่าสิหมานบ่หมานเนาะ
พ่อ พ่อแล้วเด้
ครับตอนนี้แม่น้องขวัญพอแล้วเฮ้ยพี่น้องมาลุ้นกันครับผม
ทำมือบ้านนี่สิงามอยู่เด้แต่ว่ามื้อนี้ก็บานออกหน่อยหนึ่ง
แม่นครับมื้อนี้ แม่นครับเพิ่นกำลังสิบานพี่น้องครับอ่าจุดครับ งามไปพี่น้อง งามแฮง เต็มจอไปนี่ครับอีกดอกหนึงครับผม โอ้กระดาษงามเลยครับ เดี๋ยว ครับอีกดอกหนึงครับยังขวัญพอแล้ว สีเพิ่นสวยๆเนาะแม่ขวัญ
จ้า
ครับ สามดอกแรกแหกมาเนาะแม่น้องขวัญครับคุณนะ
บานแต่บ่บานแห้งนะจ้ะ
งาม ครับดอกหนึ่งครับผม
อย่างนี้ส่งสิเฒ่า
ยังยังหมุนนะแม่น้องขวัญ ยังหมุนเพิ่น
โอ้แม่ง
ได้อยู่แม่น้องขวัญได้อยู่งามอยู่ครับดีครับอีกดอกหนึ่งครับผมอ่ะ อันนี้พี่ สวยเลยพี่น้อง ดอกหนึ่งครับผม โอ้ซ่านนี่เห็นเราก็เห็นเนาะแม่น้องขวัญ
เป็นสีชมพูอองตองนะจ้ะสั้น
สวยครับผม
ดอกมีจูมด้วยจ้ะ
ยังเห็นเพิ่นละแม่น้องขวัญ
จ้าหูนะ
ปวกกินพี่น้อง โอ้จูมนี่งามพี่น้อง ครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับผม โอ้จูมหมดไงพี่น้อง
ตัดขาส่งด้วย
เนี่ย
ขา
อีกจูมหนึ่งครับผมโอ้พี่น้อง
จูมนี่จูมใหญ่ใหญ่เลยจ้ะ
ใหญ่อีหลีเนาะแม่น้องขวัญโอ้
ฝนเพิ่นงดเพิ่นก็สิเริ่มออกนะ
ย นี่ครับ ดอกเพิ่นกำลังสิบานพี่น้องครับดอกบานที่นิยมหนึ่งเนาะแม่น้องขวัญ
อุ้ย
ครับอีกคนอีกดอกหนึ่งแม่น้องขวัญ ไป
พี่น้อง
ว้าจุ่มนี่เป็นไง
จุ่มนี่จ้า
จุ่มนี่เป็นไงกัน เอาปาดพวกเขาพี่น้องขาเพิ่นใหญ่โพด ดอกนี้มันอุ้มใหม่พี่น้อง มีสองดอกได้ไหมน้องขวัญ ได้บ่
ใส่เลย
หุ่นทางมาทางหุ่น เห็นไหม เห็นบ่ดอก นะครับ
บานแห้งเอาได้
หลบเนาะพี่น้องไป ครับอีกดอกนึงครับผม โอ้ดอกงามพี่น้องจุ่ม อืมครับจุ่มนี่งามพี่น้อง นะครับ พี่น้องกันอยู่ไกลครับ โอ้ขาเป็นไงพี่น้อง ครับ ครับอีกดอกนึงครับผม ดอกจุ่มๆพี่น้อง สองดอก งามครับ
อืม
หาเป็นเงาโอ้
ข้าหากใหม่
อีกดอกนึงครับผม
ส่วนข้าวเราเนาะ
<laughs> มันดันไม่ไหม้ขึ้นพี่น้องโอ้ เห็นไหมครับ หน้าแตกไปคนละทางโอ้นี่สองบานบนพี่น้องไป โอ้สามบานบนต้นนี่โอ้พี่พี่พี่ สองบานนี่งามอยู่นี่ โอ้
โอ้ยบานถิ่มแล้วค่ะ
นี่ครับ ดอกบานๆนี่ทางเหนือเพิ่นนี่เขาเจ้าสีนิยมหนึ่งเด้อพี่น้องครับหนึ่งก็สิมีรสชาติหวานครับผม ครับ ดอกจุ่มๆกับชุบแป้งทอดเด้อพี่น้อง หวานแซ่บ ครับ
มีดอกหนึ่ง
แม่นครับพี่โอ้ โอ้หนึ่งน้ำพริกเด้อพี่น้องครับหนึ่ง
โอ้ย
แซ่บแซ่บ หนึ่งน้ำพริกข้าเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
โอ้ จูมีขึ้นไงใช่ไหมน้องขวัญ นะครับ งาม อ่ะอีกดอกหนึ่งครับผมฟังนี้ โอ้ยดอกงามพี่น้อง สีซ้ำๆ อืมจะดอกจริงๆครับ งาม ดอกนี้ก็งามครับโอ้ขา น้อง นี่ ง่ายดี อีกดอกนึงครับผมโอ้ดอกนี้ก็งามพี่น้อง เกิดช่วงนี้เกิดหมองละดอกครับพี่น้องหมองละดอกสองดอกครับห่างๆเนี่ย อีกสองดอกครับผมโอ้พี่น้อง งามแท้ ครับแม่น้องขวัญก็อยู่บักไก่พี่น้องเอิ้นบ่ได้ยินครับ เก็บคือเขาหรอพี่น้อง นะครับ สองดอกนะ นี่ครับ โอ้ สองดอก โอ้ผมครับอีกดอกนึงมาพี่น้องตามมา ตรงนี้ก็งาม โอ้ ขาหัวใจพี่น้อง นะครับ ครับดอกนึงครับผมโอ้ดอกนี้อยู่กลางทางเลยพี่น้อง นะครับโอ้ พอได้อยู่ครับ อีกดอกนึงครับผม จุ่มยังไงพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ได้เวลาลงดอยอีกแล้วเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ก็เฮ็ด ก็ได้อยู่เลยเนาะแม่น้องขวัญก็ก็ถือว่าหมานอยู่
จ้ะ ถือว่าหลายมีแต่ดอกบานนะจ้ะ
แม่นครับ ดอกบานเพิ่นหลายพี่น้องมื้อนี้ครับก็มีจูมแน่พี่น้องครับมื้อนี้คนขึ้นหลายครับมื้อนี้มาก็บ่เศร้าปานใดเนาะแม่น้องขวัญมันสวยแน่พี่น้องครับ
จ้ะ เจ็ดโมงกว่าสองโมง
แม่นครับส่งน้องขวัญแล้วจังมาพี่น้องมันก็เลย เขาเจ้าขึ้นเอาลงไปก็ถือว่าเพิ่นได้หลายอยู่เด้พี่น้องนี่ครับว่ามันสิบ่ได้เนาะขึ้นที่หลังเขาเนาะแม่น้องขวัญ
จ้ะ
ครับก็ยังหมานอยู่
ถ้านี่ก็จะเอาตะกร้าจะผ่าน
แม่นตะกาเสื้อผ้าบักหลายเลยพี่น้อง ตะกาเสื้อผ้าบ่น้อยเด้เนี่ยตาหนึ่งเนาะแม่น้องขวัญกาบ่ใหญ่นะพี่น้องครับ นี่ครับผลงานของเขาเด้อพี่น้องนะเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ ครับ จัดงานอยู่ได้แม่น้องขวัญเนาะ
ดอกจูมก็มีอยู่
ครับดอกจูมก็มีอยู่ครับมีบานแน่พี่น้องครับ ครับคันฝนบ่ตกแน่กันหนาเพิ่นเริ่มแตกเนาะพี่น้องครับแม่น
ดอกจูมกันหลาย
แม่นครับดอกเพิ่นอวบนะครับคันเพิ่นขาดน้ำแน่มันก็แห้งมันก็แตกหนาแตก
ดอกบานกัน
ครับ ครับผลงานของเขาเด้อพี่น้องครับก็ถือว่าได้อยู่ดอกพี่น้องครับ ครับ มาก็อย่าลืมนะแม่นครับ
สุดความสามารถพี่น้อง <laughs> ยามช่วงเฮ็ดบ่มีนะจ๊ะ
ครับตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องครับมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องครับเป็นกำลังใจกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกลับบ้านก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไปพี่น้องกลับบ้านน้ำกันเด้อ จอดสวยน้ำกัน
ว้า
ไป